สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดตงตงให้ของขวัญวันเกิดน้องเบสหวานไม่มีใครเกินจริงๆครับสำหรับคู่ของนักแสดงหนุ่มตงตงกฤษกรและน้องเบสรักวนีเพราะตั้งแต่คบหาดูใจกันก็มีโมเมนต์หวานออกมาให้ได้ติดตามกันตลอดล่าสุดเมื่อถึงวันเกิดของน้องเบสก็มีโมเมนต์หวานออกมาให้ได้ติดตามอีกแล้วเพราะตงตงได้ออกมาโพสต์ร่ายยาวพร้อมกับโชว์ของขวัญวันเกิดชิ้นที่หนึ่งสุดพิเศษนั่นก็คือคลิปที่นักร้องหนุ่มกะลาขวัญใจของน้องเบสร้องเพลงเธอเป็นแฟนฉันแล้วให้ฟังแบบสดๆงานนี้ก็ทำเอาน้องเบสของเราดีใจหนักเลยเอาเป็นว่าปีนี้ปีแรกได้เป็นแฟนกันจะอวยพรขนาดไหนนั้นเราไปฟังกันเลยครับ Happy Birthday นะคุณหนู at sign เบสคำสิงห์พี่ขอให้หนูมีความสุขมากๆขอให้หนูสมหวังในทุกๆสิ่งขอให้หนูประสบความสำเร็จในทุกๆอย่างขอให้ช่อง YouTube ของหนูมีคนดูเยอะๆและมีคนติดตามเพิ่มขึ้นเยอะๆขอให้มีแต่คนรักหนูเพิ่มขึ้นพี่รู้ว่า YouTube คือสิ่งที่หนูรักที่สุดตั้งใจทำออกมาให้ดีพี่จะคอย support หนูอยู่ข้างๆนะอยากให้หนูรู้เอาไว้ไม่ว่าจะเวลาที่หนูต้องการหรือไม่ต้องการไม่ว่าจะมองซ้ายหรือมองขวาหนูจะเห็นพี่คนนี้ยืนอยู่เสมอขอบคุณที่ให้โอกาสพี่ในวันแรกตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้พี่ดีใจและมีความสุขมากๆและพี่ก็อยากให้เป็นแบบนี้ตลอดไปไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไรเข้ามาพี่อยากให้เราผ่านมันไปด้วยกันให้ได้ยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างเลยที่พี่อยากจะบอกและอยากจะทำให้หนูรอพี่ก่อนนะสุขสันต์วันเกิดนะครับคุณหนูและพี่มีของขวัญให้หนูสามชิ้นนะชิ้นแรกพี่รู้ว่าศิลปินที่หนูชื่นชอบที่สุดคือใครหวังว่าหนูจะชอบนะซึ่งน้องเบสก็เข้ามาคอมเมนต์เลยว่าโหยพี่น่ารักอ่ะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณที่ทำให้หนูขนาดนี้ดูดีใจมากๆเลยขอบคุณพี่แอสไซหนุ่มกะลาด้วยนะคะหนูชอบฟังเพลงพี่มากๆค่ะดีใจอ่ะหนูขอบคุณพี่ตรงจริงๆนะหนูไม่รู้จะพูดคำไหนเลยหนูขอให้พี่อยู่ข้างๆหนูแบบนี้ไปนานๆนะคะห้ามไปไหนนะหนูรักพี่นะคะงานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่าเพิ่งจะเข้าใจแล้วกระจ่างว่าคนคลั่งรักมันยังไงพี่อวยพรให้น้องเวลาศูนย์นาฬิกาแบบเป๊ะๆจ้าเข้าใจแล้วจ้าว่ารักน้องมากๆๆๆอีกท่านบอกว่า Happy Birthday น้องเบสขอให้หนูประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไปอะไรที่ดีอยู่แล้วก็ขอให้ดีตลอดไปขอให้น้องการงานรุ่งเรืองความรักที่น้องมีก็ขอให้อยู่กับน้องตลอดไปอีกท่านบอกว่าโอ้ยมีความอวยพรน้องคนแรกรักทั้งคู่นะคะ อีกท่านบอกว่าดูแลและเติมความรักให้กันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ Happy Birthday ค่ะคุณหนู อีกท่านบอกว่างือน่ารัก ฟ้าส่งเขาสองคนให้มาเจอมาพบกันถูกที่ถูกเวลาจริงๆ จะรอชื่นชมทั้งสองจนถึงวันแต่งงานของทั้งคู่เลยนะคะเป็นต้น แค่ของขวัญวันเกิดชิ้นแรกน้องเบสก็ถูกใจสุดๆแล้วล่ะครับเอาเป็นว่าของขวัญวันเกิดชิ้นที่สองและสามจะเป็นอะไรนั้นก็ต้องรอติดตามซึ่งเชื่อว่าหนุ่มตงตงของเราจะต้องเล่นใหญ่แน่นอนเลยล่ะครับเพราะฉายาคนคลั่งรักไม่ได้มาเพราะโชคช่วยท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ